สำหรับเพื่อนๆที่คอมสเปคไม่แรงนะครับ และอยากเล่น BlueStacks ลื่นๆนะครับ แก้ปัญหาพวก fps ตกแลคนะครับ ลองทำตามนี้ดู อย่างแรกเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในหน้า BlueStacks นะ ให้เรามากดที่ปุ่มขีดขีดสามอันตรงนี้นะทางด้านบน แล้วกดไปที่ Setting ที่เป็นฟันเฟืองนะครับอ่ะตรงนี้ในส่วนของแถบเมนูแรกนะครับ ประสิทธิภาพหรือ Performance เนี่ย ในส่วนของ ซี พี ยู ตรงนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกเป็น Medium นะครับ ตรงนี้เลย และในส่วนของ Memory นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแรมน้อยนะครับ หรือว่าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองมีแรมเท่าไหร่นะ ให้คลิกขวาตรงแถบบาร์ด้านล่างนะครับ แล้วกดไปที่ Task Manager แบบนี้นะ จากนั้นไปที่แถบ Performance ตรงนี้ก็คือแรมที่เรามีทั้งหมดบนเครื่องนะ ถ้าเกิดของใครมีแค่ แปด นะครับ ในส่วนของตรง Memory เนี่ย ผมแนะนำให้เลือกเป็นสองกิกนะครับ เป็น Standard แบบนี้ และในช่องต่อมานะครับ ของเพื่อนๆจะเป็น High Performance อยู่แบบนี้ ให้เรากดลงมาและเลือกเป็น Low Memory ครับผม ต่อมาในส่วนของ Frame Rate นะ ถ้าเกิดเราเปิด Enable High Frame Rate อยู่ ผมแนะนำให้ปิดลงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ สอง แบบที่ผมจะแนะนำก็คือเราจะปรับไว้ที่ หกสิบ ก็ได้นะครับ หรือจะปรับไว้ที่สักประมาณ สี่สิบ นะครับ เพื่อเน้นให้เฟรมอ่ะมันลื่นๆนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Save Change ได้เลย จากนั้นกดที่ Restart หนึ่งรอบครับผม เมื่อกลับเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปที่เมนูขีดๆเหมือนเดิม และไปที่ Setting ครับผม ในส่วนของ Display นะครับ หรือว่าเมนูที่ สอง นับจากด้านบนนะ ถ้าเกิดของเพื่อนๆใช้เป็นตัว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ อยู่นะครับ แนะนำให้เราลดลงมา หนึ่ง ระดับนะครับ ก็ให้ลดเป็น หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็กด Save Change ได้เลย แล้วก็กดที่ปุ่ม Restart Now ตรงนี้อีกรอบครับผม เมื่อเปิดเข้ามาแล้วก็กดไปที่เมนูขีดขีดเข้ามาที่หน้า Setting แบบนี้ คราวนี้เราจะมาที่เมนูกราฟิกนะครับ เมนูที่ สาม นะ จากด้านบน ในส่วนของตรงนี้ Graphic Engine Mode แนะนำให้ปรับเป็น Performance ครับผม Graphic Renderer ตรงนี้ก็ปรับเป็น DirectX ไปเลย ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Interface ปล่อย Auto ไว้ครับผม หรือใครเลือกเป็นอันอื่นไว้เนี่ย ก็ให้มาปรับกลับเป็น Auto นะครับ แบบนี้ แล้วก็ในส่วน เอ เอส ที ซี ตรงนี้นะครับ ให้เรากดลงมานะครับ เลือกเป็น Software Decoding ครับผม ไม่ก็เลือกเป็น Disable ไปเลย ปิดไปเลยนะครับ และต่อมานะครับ จี พี ยู in use ตรงนี้ถ้าเกิดของเพื่อนๆปิดอยู่ ผมแนะนำให้กดเปิดขึ้นมาครับผมแบบนี้ แล้วก็กด Save Change อีกหนึ่งที ตามด้วย Restart ไปเลย เมื่อกลับเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของ Preference นะครับ ตรงนี้ใต้คำว่า Gamepad เนี่ย ในหน้านี้แนะนำให้ปิดตัวนี้ครับผม BlueStacks Connect with Discord นะ ใครเปิดอยู่ให้กดปิดไปเลย และให้มาปิดที่ตัวนี้ด้วยครับผม Enable Android Sound นะครับ ตรงนี้ปิดไปเลยครับผม แล้วก็ BlueStacks Show Ad ตรงนี้ก็ปิดไปด้วยเช่นกันนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับผม ในส่วนของ In-App Notification การแจ้งเตือนนะ ให้เรากดปิดไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็กด Save Change ไปเลย จากนั้นแถบเมนูทางด้านซ้ายนะครับ โทรศัพท์หรือว่า phone เนี่ย ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เป็น ASUS อาร์ โอ จี สอง นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เกมเมอร์ใช้และมันไม่ค่อยมีปัญหานะ จากนั้นก็ปิดหน้านี้ออกไปได้เลยครับผม และผมแนะนำให้ปิด BlueStacks ไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะไปเซตในส่วนของทางด้านนอกกันบ้างนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ไอคอน BlueStacks ห้า นะครับ ตรงนี้ และเลือกไปที่ Property ครับผม จากนั้นกดไปที่ Compatibility ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Run โปรแกรม as admin ตรงนี้ใครไม่ติ๊กถูกให้ติ๊กถูกขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็กด Apply ตามด้วยโอเคไปเลย และ Setting อันสุดท้ายที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือให้เราคลิกขวาไปที่ตัว BlueStacks ห้า อีกรอบนะครับ กดไปที่ Property เหมือนเดิม จากนั้นกดไปที่ Open File Location ตรงนี้ครับผม ให้เพื่อนๆกดมาในส่วนของแถบด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้นะครับปึ๊บให้มันเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะ ใครกดแล้วมันเป็นสีขาวเนี่ย ก็ให้เอาเมาส์เนี่ยลากคลุมให้หมดนะครับ จากนั้นกด Ctrl C ครับผม Copy ไว้นะครับ หรือใครจะคลิกขวากด Copy แบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดปิดหน้านี้ไปเลยครับผม ทั้งสองหน้านี้นะ แล้วไปคลิกขวาที่ปุ่ม Windows ครับผม ตรงนี้ กดไปที่เมนูที่ชื่อว่า Search นะครับ และพิมพ์ไปเลยว่า Graphic Setting นะครับ ตรงนี้ อ่า เราจะเจอกับเจ้าตัวเมนูตรงนี้นะ ให้เรากดเข้ามา ในส่วนของ Graphic Performance นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะ มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Browse อยู่ ให้เรากดเข้ามาได้เลย จากนั้นในส่วนของตรงนี้ที่ช่องที่ลูกศรชี้ให้เรากดลงไปครับผม แล้วก็กดลบไปเลยนะครับปึ๊บให้เป็นช่องโล่งๆ จากนั้นคลิกขวานะครับ กด Paste นะครับ หรือใครจะกด Ctrl V ก็ได้นะครับนะมันจะเอาอันที่เราก๊อปไว้เมื่อกี้มาวางที่ช่องนี้นะ และเพื่อนๆก็กดที่ปุ่ม Enter ได้เลย และในส่วนนี้ให้เราเลื่อนลงมาครับ หาเจ้าตัว เอช ดี Player นะครับ ตรงนี้ให้เราให้เราคลิกลงไปครับผม แล้วก็กดที่ปุ่ม Add ตรงนี้หนึ่งทีอ่ะของผม Add แล้วนะ มันเลยจะขึ้นเป็นสีแดงๆแบบนี้ ของเพื่อนๆเนี่ย เมื่อกด Add แล้วมันจะขึ้น BlueStacks ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ BlueStacks ได้เลย แล้วกดไปที่ Option ครับผม จากนั้นให้เลือกเป็น High Performance นะครับ เมื่อเมื่อเรากดเสร็จเรียบร้อยให้กดที่ปุ่ม Save ตรงนี้ครับผม แล้วก็กดปิดหน้านี้ไปได้เลย จากนั้นเปิด BlueStacks ขึ้นมาเล่นได้ตามปกติเลย เพียงเท่านี้นะครับ BlueStacks ของเพื่อนๆก็น่าจะลื่นขึ้นพร้อมสำหรับเล่นเกมแล้ว โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ทำทำได้ผลยังไงมาพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ